สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในช่วงสายนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสาร ในคลิปนี้ก็จะเป็นภาคต่อจากการที่มีรูปส่วนตัวหลุดออกมาของเจ้าจอมคอคอขอวอตัวนี้ พร้อมทั้งขยายความในข่าวสารที่มีความเกี่ยวข้อง ดังนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นแฟนคลับของใครของพระราชินีสุธิดาของเจ้าคุณพระศรีนีนาถหรือว่าจะเป็นคนอื่นๆ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ สามารถแลกเปลี่ยนกันอย่างสุภาพ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า จากอานิสงส์ในวันนั้นสู่การเป็นเจ้าจอมคอคอขอวอในวันนี้ น่าอ้านหรือไม่อ้านก็ลองดูก็แล้วกันว่าพยายามที่จะเสนอหน้า พยายามที่จะเสนอรูปของตัวเองขึ้นไปในปีที่แล้ว แต่ก็โดนปลด แต่ก็สามารถที่จะเอาตัวเข้าแลก แล้วก็นำมาสู่การรับใช้อย่างใกล้ชิดในวันนี้ โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในหลวงพระราชทานกระเช้าปีใหม่มอบแก่คณะกรรมการอำนวยการโครงการส่งเสริมการกีฬา เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการลงข้อมูลเอาไว้ว่า ผู้หญิงคนนี้คือเจ้าจอมพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ประธานกรรมการที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบหมายให้พลเรือตรีภานุวัฒน์อินทนิน รองหัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ฝ่ายบริหาร เป็นผู้เชิญกระเช้าปีใหม่ พระราชทานมอบให้แก่คณะกรรมการอำนวยการ โครงการส่งเสริมการกีฬาจำนวนหกท่านดังนี้ ในการมอบของสิ่งต่างๆเราไม่ได้สนใจแต่เราสนใจการใช้คำของเพจนี้ โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็อยู่ภายใต้การขับเคลื่อนของเจ้าจอมคอคอขอวอคนนี้ อยากได้อยากมีอยากเด่นอยากขึ้นมาชิงมงกับพระราชินีสุธิดา ก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองขึ้นมา พยายามแจกจ่ายข่าว พยายามที่จะดันตัวเองขึ้นมาเป็นผู้มีบารมีในประเทศไทย เมื่อสองวันที่ผ่านมาข่าวนี้ก็อันตรธานหายไป ไม่น่าจะเป็นการแก้ไขแต่น่าจะเป็นการลบโพสต์ไปเลย เราเข้าไปดูนะคะ ปรากฏว่าในเนื้อข่าวก็มีการเปลี่ยนแปลงไป จากที่ใช้คำว่าเจ้าจอมก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเพียงแค่พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ ประธานกรรมการที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เรียกได้ว่าหัวขมำกลางอากาศก็แล้วกัน จะเผยอหน้า จะบอกตัวเอง จะบอกประสบนิกรในประเทศว่ากูได้เป็นเจ้าจอมแล้วนะ แต่ก็โดนสกัด โดนกระชากหัวให้กลับมาอยู่ที่เดิม แต่ยังไม่พอ ยังมีความพยายามในการส่งเสริมตัวเองอีก ยังคอคอยังไม่ออกก็ยังไปต่อได้อีก โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เข็นข่าวสารของคอคอร้อยเอ็ดตัวนี้ขึ้นมาอีก ในหลวงพระราชทานกระเช้าปีใหม่มอบแก่คณะกรรมการอำนวยการโครงการส่งเสริมการกีฬา เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ ประธานกรรมการที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มอบหมายให้พลตำรวจโทมณฑลทัน บุญนาค รองหัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ฝ่ายบริหารเป็นผู้เชิญกระเช้าปีใหม่พระราชทาน มอบให้แก่คณะกรรมการอำนวยการ โครงการส่งเสริมการกีฬาจำนวน ห้า ท่านดังนี้ หนึ่ง ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุประชัย ปทุมนากุล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งกระทรวงการอุดมศึกษา สอง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สาม นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ณ ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย สี่ นางสุทธไทยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ณ กรมประชาสัมพันธ์ ห้า นายกันตพงษ์รังสีสว่าง ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ณ กระทรวงการพัฒนาสังคม ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คณะกรรมการทุกท่านที่ได้ร่วมกันสนองพระบรมราโชบาย ในการขับเคลื่อนการดำเนินการโครงการเพื่อเป้าประสงค์ให้ยุวชนเยาวชน และประชาชนทั่วไป รักการออกกำลังกายและกีฬา เพื่อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข มีสุขภาวะที่ดีสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คณะกรรมการทุกท่านต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าสรุปแล้วเป็นกระเช้าปีใหม่ของใคร เป็นกระเช้าปีใหม่พระราชทานของในหลวง แต่ทำไมมีชื่อของพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์สอดแทรกเข้าไปด้วย สรุปแล้วจะเป็นพระมหากรุณาธิคุณของใคร ของคอคอขว หรือว่าของในหลวงรัชกาลที่สิบ สรุปแล้วใครมีการแอบอ้างหรือไม่ หากย้อนกลับไปดูในสองวันที่ผ่านมา ในหลวงพระราชทานกระเช้าปีใหม่มอบแก่คณะกรรมการอำนวยการโครงการส่งเสริมการกีฬา เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ ประธานกรรมการที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มอบหมายให้พลเรือตรีภานุวัฒน์อินทนิน รองหัวหน้าส่วนราชการพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ฝ่ายบริหาร เป็นผู้เชิญกระเช้าปีใหม่พระราชทาน มอบให้แก่คณะกรรมการอำนวยการโครงการส่งเสริมการกีฬาจำนวน หก ท่านดังนี้ หนึ่ง พลเอกธราพงษ์มะละคำ ปลัดกระทรวงกลาโหม ณ ศาลาว่าการกระทรวงกลาโหม สอง นายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ กระทรวงศึกษาธิการ สาม นายณรงค์เรืองศรี ปลัดกรุงเทพมหานคร ณ ห้องรัตนโกสินทร์ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครหนึ่ง สี่ พันตำรวจโทสุริยาสิงหกมล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ณ สำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ณ ห้องโถงกลางชั้นสอง กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา หก นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ณ ห้องเทวเวศ อาคารหนึ่ง ตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่คณะกรรมการทุกท่านที่ได้ร่วมกันสนองพระบรมราโชบาย ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ เพื่อเป้าประสงค์ให้ยุวชน เยาวชนและประชาชนทั่วไป รักการออกกำลังกายและเล่นกีฬา เพื่อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข มีสุขภาวะที่ดีสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คณะกรรมการทุกท่านต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ มันก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดแล้วว่าเป็นการสอดแทรกซะมากกว่าก็คือเปิดหัวมา ในหลวงพระราชทานกระเช้าปีใหม่มอบแก่คณะกรรมการ แต่อย่างไรก็ดี ดันมีชื่อของพลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์สอดแทรกเข้าไปมันเพราะอะไร เพราะว่าปัจจุบันนี้เขาเป็นประธาน เขานั่งอยู่ในโครงการส่งเสริมการกีฬาพัฒนาชาติไทยก็แสดงว่าก็อาศัยชื่อของนายหลวงเนี่ยแหละ เพื่อที่จะเอาชื่อของตัวเองพักเข้าไป เป็นผลงาน เหมือนที่ผ่านมาก็มีการเดินทางเข้าไปมอบเหรียญรางวัลให้แก่นักกีฬา หลายๆคนก็ได้ตั้งคำถามว่าสรุปแล้วเขาไปเอง หรือว่ามีการโปรดเกล้าจากในหลวง ก็ไม่น่าจะมีการโปรดเกล้าเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไร เพราะเขาเป็นประธานของโครงการนี้ ก็เลยรวบตึง ทุกอย่างก็จะอยู่ภายใต้อานัตของดิฉันเนี่ยแหละ ในเมื่อดิฉันเป็นคอคอขอวอขึ้นมาแล้ว ก็ปล่อยยางให้เต็มที่ มีอะไรก็ใส่เต็มไปเลย โดยเฉพาะในข่าวสองข่าวนี้ก็จะเห็นชัดนะคะว่ามีการสอดแทรกตัวเองเข้าไป ให้ข้าราชบริพารให้ขี้ข้าของตัวเองนั้น ไปดำเนินการแทน คิดดูแล้วกันว่ายศระดับใหญ่ๆ ก็ต้องมากราบกรานคอคอขอวอตัวนี้เนี่ยแหละ เพราะที่ผ่านมาเคยมีการตั้งคำถามแล้วด้วยว่าจากทิพย์ชัยจินดา ยังต้องมาคุกเข่าเพื่อที่จะคุยกับพลตรีหญิงคนนี้ และเราพูดไปแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นทหารราชองครักษ์ธรรมดา สลิ่มทั้งหลายพยายามที่จะแก้ต่าง เขาเป็นเพียงแค่ผู้แทนพระองค์ แต่เราก็พยายามที่จะเบิกเนตรพยายามที่จะบอกไปแล้วว่าการกระทำต่างๆของข้าราชบริพาร นายทหาร นายตำรวจระดับใหญ่ๆ หรือแม้กระทั่งข้าราชบริพารระดับสูงอย่างสถิตพงษ์ยังจะต้องมาเดินกลางร่มมาเดินกุมเป้า เพื่อที่จะรับใช้กราบกรานผู้หญิงคนนี้ อันนี้มันก็เห็นชัดแล้วแหละว่าสิ่งที่เราได้ตั้งข้อสังเกตคือราชการฝ่ายในข้าราชบริพารข้างในเขารู้หมดว่าผู้หญิงคนนี้มีตำแหน่งเป็นอะไร ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะมีข้าราชการระดับใหญ่ๆ หรือแม้กระทั่งหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนยังจะต้องมาเดินกุมเป้า เพื่อที่จะรับใช้เขา อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีเชื้อสายยุคนก็น่าน้อยใจไม่เบานะ ที่เหมือนกับเป็นการลดความสำคัญของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นเชื้อพระวงศ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามพระราชอัธยาศัย ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเพียงแค่ทหารราชองครักษ์ ดังนั้นเขาก็ถูกหยิบยกขึ้นมาอยู่ในชั้นสูง ขึ้นมาอยู่ในบนหิ้ง ให้คนอื่นเขากราบไหว้หรือว่ากราบกราน แต่ก็ต้องอย่าลืมนะคะว่าในประเทศไทยนั้นมันก็มีคนที่สวามิภักดิ์หรือว่าจงรักภักดีต่อพระราชินีสุทิดา ดังนั้นคนที่มองเห็นว่าหลักธรรมหรือว่าสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าปฏิบัติมาโดยตลอดชอบหรือว่ายึดถือแนวปฏิบัติอันนั้น ก็อาจจะรู้สึกสับสนงงงวย เพราะที่ผ่านมาในช่วงของการที่มีม็อบออกมาแรงๆ ในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า ก็คิดว่าหลังจากนั้นน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า หลังจากที่เจ้าคุณพระได้หายไปจากสื่อโซเชียล ได้ข่าวว่าไปเก็บตัวอยู่ที่เยอรมนี อาจจะไปดูแลความเรียบร้อย อำนวยความสะดวก ดูแลอย่างใกล้ชิดในเรื่องของความเป็นอยู่การศึกษาของเจ้าฟ้าชายทีปังกร อันนี้เราก็พอจะเข้าใจได้ หลายๆคนก็มองว่าก็น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดที่จะมีคนใหม่ๆออกมาอีกหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงระยะหลังๆ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ก็จะเห็นว่ามีการผลักดันในเรื่องของบทบาท ความโดดเด่น ความเก่งกาจ ความฉลาดรอบรู้ พระอัจฉริยภาพของพระราชินีสุทิดาออกมารอบด้าน ก็น่าจะเป็นการเชิดชูพระราชินีเพียงแค่หนึ่งเดียว แต่ก็ยังมีความเคลือบแคลงในเรื่องของทหารราชองครักษ์ต่างๆที่มีการปรับยศ มีการอวยตำแหน่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามมา รวมทั้งความเป็นอยู่ที่ขยับขยายดีขึ้น ของผู้บรรดาคคขวทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ ขยับขยายกันอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะทางภาคอีสานก็ได้ข่าวว่ามีการขึ้นวอมาหลายตัวอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่แปลกที่จะเกิดการต่อต้านจากคนที่สนับสนุนพระราชินีสุทิดา แล้วก็มองว่าในเมื่อมีการเทียบเคียง มีการยก มีการอวย โดยการที่คอคอเหล่านั้นพยายามที่จะยกสถานะขึ้นมาเทียบเคียงพระราชินี ก็อาจจะไม่ได้รับความพึงพอใจ แล้วก็มองว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นพระราชินีด้วยเช่นกัน ชะรอยดูเหมือนว่าจะมีความแน่ชัดในเมื่อที่ผ่านมามีการจับตามองในเรื่องของคุณหญิงกำมะลอ มีข่าวว่าเข้าไปเอี่ยวในเรื่องของส่วยตำรวจ มีการประกาศกันอย่างคึกโครมว่าจะมีการตรวจสอบโดยเฉพาะทางรายการของคุณหมาแก่ยังบอกเลยว่างานนี้ท่าทางจะจบไม่สวยคงต้องมีการสืบสาวกันต่อไปว่าคุณหญิงกำมะลอท่านนั้นมีความสนิทสนมกับคุณหญิงหนูเพียรซึ่งเป็นอีแม่ของคคขวตัวใหม่ ที่แผ่สยายบุญบารมีอย่างเต็มที่เอาญาติพี่น้องที่มีความข้องเกี่ยวกับยสต เข้ามาทำงานเข้ามารับใช้ในรั้วในวังกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ศรัทธาของประชาชนที่มองที่เคยสนับสนุนพระราชินีอย่างเต็มที่ที่คิดว่าจะกลับมาเรืองรองสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะกลับมาครองใจประชาชนหลังจากที่ม็อบสงบไปแต่กลับกลายเป็นว่าในเรื่องของทหารหญิงกลับมีการแผ่บารมีเพิ่มมากขึ้นในขณะที่หม่อมเจ้าความสำคัญความขลังก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปนายทหารชั้นผู้ใหญ่ต้องมาคุกเข่าต้องมารับใช้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงซึ่งก็มีกำพืชหรือว่าปูมหลังมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่จับพลัดจับผลูได้มารับใช้ได้มาคลุกวงในอาจจะด้วยมนต์ดำด้วยมนต์เขมรหรือว่าด้วยมนต์อีสานอะไรก็แล้วแต่ หรือการผ่านคุณไสยจนใบหน้านั้นไม่สามารถจะจำได้ในทุกอีเวนต์ในทุกกิจกรรมที่ออกมาต้องเช็คแล้วเช็คอีกว่าชื่อที่ออกมานั้นตรงกับคนที่เราคิดหรือไม่ ยิ่งฉายความเป็นคนใกล้ชิดออกมาแบบนี้ การที่มีรูปหลุดออกมาว่าไปนั่งเคียงคู่กับในหลวงในการมอบของให้กับพระ รวมทั้งการมีรูปคู่ออกมาในการแต่งเนื้อแต่งตัวที่ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัว เปิดเผยถึงเนื้อหนังมังสาก็แสดงว่าเป็นคนพิเศษที่รับใช้ใกล้ชิดแบบส่วนตัว ถึงขนาดที่ว่าพระราชินีก็ไม่สามารถที่จะมีอำนาจอะไรในการจัดการบรรดาแฟนคลับของเจ้าคุณพระก็คงจะต้องรับทราบถึงความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าเจ้าคุณพระนั้นก็ห่างหายไปจากประเทศไทยนานแสนนานหลายปีดีดัก จะกลับมาได้ทีหนึ่งก็ต้องเป็นงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญเท่านั้น โดยในครั้งนี้ก็เห็นชัดเจนเลยว่าถ้าไม่ได้เป็นงานของพระพันปีหลวงเป็นงานดำก็คงจะไม่มีโอกาสได้กลับมา ในครั้งนี้ที่กลับมาถี่ก็เพราะว่าเป็นงานดำเป็นงานพระราชพิธีที่สำคัญจริงๆ แล้วพระองค์ทีก็ต้องกลับมาด้วย ดังนั้นในครั้งหน้าหลายๆคนก็จับตามอง ซึ่งเราก็ได้คาดไว้ว่าก็คงจะไม่หนีจากงานดำนั่นก็คืองานครบร้อยวันของพระพันปีหลวงในช่วงปลายเดือนของเดือนมกราคมเจ้าคุณพระก็จะปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระนั้น คงไม่มีโอกาสได้เดินทางกลับมาในประเทศไทย เพราะว่าได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติภารกิจที่ประเทศอินเดีย เรามองว่าเป็นการสกัดด้วยซ้ำ ซึ่งเจ้าคุณพระก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาบริหารบารมีของตัวเองในประเทศไทย ทั้งๆที่ว่ามีคนรอเป็นจำนวนมาก เรียกร้องกันมาหลายปีดีดัก เราก็มองได้เพียงอย่างเดียวว่าตอนนี้เป็นนาทีของอรอนงค์เท่านั้น คุณจะเข้ามาในประเทศไทยด้วยเรื่องอะไร ในเมื่อตอนนี้ฉันกำลังเด่นที่สุด ฉันกำลังเป็นคนโปรดมากที่สุด แล้วในงานที่ผ่านมาหลายๆคนก็ได้วิเคราะห์แล้วก็มองเห็นเหมือนที่เราได้มองด้วยซ้ำว่า ถึงแม้ว่าเจ้าคุณพระจะมีสายตาที่อบอุ่นให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบเพียงใด แต่ในหลวงรัชกาลที่สิบก็ไม่ได้ปลายตามองมา มันหมายถึงว่าเจ้าคุณพระนั้นอยู่ในภาวะของการขึ้นหิ้ง อยู่เป็นเพียงแค่คนในอดีต ซึ่งก็อาจจะได้รับมอบหมายให้ดูแลเจ้าฟ้าชายทีปังกร แต่ถ้าเทียบในสถานะของความเป็นคนโปรด ความเป็นผู้หญิงของพระมหากษัตริย์นั้นก็ได้หมดไปแล้ว แต่ณตอนนี้ก็มีคนใหม่ แล้วก็มีคนใหม่ๆที่กำลังรอเข้าคิวอยู่เต็มไปหมด ดังนั้นในสถานะของคนที่เคยเป็นอดีตคนโปรดก็อาจจะต้องปลดระวางไปเป็นเพียงแค่คนที่ได้รับตำแหน่งสำคัญ อันนี้คือในความหมายของคนที่รักเจ้าคุณพระก็พยายามที่จะบอกว่านี่คือตำแหน่งสำคัญที่ในหลวงได้ไว้วางใจให้ดูแลเจ้าชายน้อย แต่ถ้าคิดให้ดีก็คือคุณเป็นเพียงแค่อดีตคนเคยโปรด เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดแบบถนอมน้ำใจมากที่สุดก็คือได้รับตำแหน่งหน้าที่อันสำคัญให้ดูแลลูกชาย แต่จริงๆแล้วก็เป็นในลักษณะของการขึ้นหิ้ง ไม่ได้มีโอกาสกลับมารับใช้เป็นการส่วนพระองค์หรือว่ารับใช้ใกล้ชิดแล้ว เพราะถือเป็นการปลดระวาง ดูแล้วก็อาจจะสิ้นสุดเพียงแค่พลโทหญิงเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี ในขณะที่คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดก็คือพระราชินีสุธิดาก็ยังสามารถที่จะบริหารในเรื่องของกิจกรรม พระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถในทุกๆด้าน ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วพวกบรรดานางใหม่ๆพวกนี้ก็คงจะได้รับการขยับ การอวย การยกฐานะขึ้นมา จากคนในระดับชั้นล่าง บ้านช่องห้องหับที่อาจจะดูไม่ค่อยดี ก็ได้รับการปรับปรุง ได้รับการขยับขยาย ได้รับการล้างคดีให้มาเป็นข้าราชบริพาร ให้มาเป็นข้าราชการในชุดขาวอันน่าจะแสนภาคภูมิใจของครอบครัว ถามว่าเพราะอะไรคุณดูแล้วกันว่าขนาดเรื่องราวที่มันผ่านมาตั้งแต่ต้นปี เขาก็ยังย้อนกลับมา เอามารายงานในเพจเพื่อที่จะบ่งบอกถึงความสามารถ หรือว่าความมีประโยชน์ของคอคอขอวอตัวนี้ เมื่อสี่วันที่ผ่านมามีการย้อนเอาข่าวของคอคอตัวนี้มารายงานอีก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์เดินทางเยี่ยมชมโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์ เดินทางเยี่ยมชมโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ตามโครงการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทย โดยมีนายวิษณุไล่ชพิษ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พร้อมด้วยนายโกนเดชา หมื่นหาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ตลอดจนคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากร ทางการศึกษา ศิษย์เก่า นักเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีให้การต้อนรับ ในการนี้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงอรอนงค์ปิยนาฏวชิรพัทธ์เยี่ยมชมบริเวณภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี และบริเวณภายในโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี จากนั้นถ่ายภาพร่วมกับคณะผู้บริหารจังหวัดชลบุรี คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ และศิษย์เก่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ดังนั้นเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยว่ามันน่าแปลก เรื่องราวตั้งแต่เดือนเมษายนก็ย้อนกลับมาเพื่อที่จะอวยตัวเองนั่นแหละ เมื่อสี่วันที่ผ่านมา แล้วในการนี้ดูแล้วไม่ต่างจากคอคอขอวอทางภาคใต้ อันนั้นก็เหมือนกัน ประภัสสรจากจังหวัดตรัง แนวเดียวกันเลย ในเมื่อเป็นศิษย์เก่าของสถาบันนั้น ก็พยายามที่จะยกตัวเอง โดยการขอที่จะเข้าไปเป็นผู้แทนพระองค์ ในการมอบปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยดังกล่าว มหาวิทยาลัยศรีปทุมหรือเปล่า ส่วนในการนี้คอคอตัวนี้ก็เคยเรียนอยู่ที่ชลบุรี ดังนั้นในเมื่อตัวเองขึ้นเข้าควบรวมเป็นโครงการกีฬาในพระบรมราชูปถัมภ์ ดังนั้นก็ไม่รอช้าก็ไม่ได้ต่างจากพระภัสสรก็คือควบรวมตัวเองเข้าไปเป็นผู้มีบารมีในจังหวัดชลบุรี เข้าไปมีบทบาทถึงขนาดให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ หรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาก็ต้องเข้ามาสยบยอมตัวเอง เพราะตอนนี้ตัวเองไม่ได้เป็นเพียงแค่คอคอบ้านนอกแล้ว แต่ตอนนี้ตัวเองได้ใช้เต้าไต่ขึ้นมาถึงคอคอขอวอระดับสูงได้ขึ้นมาเป็นเจ้าจอม ถึงแม้ว่าจะได้เป็นเจ้าจอมเพียงแค่สั้นๆ แล้วก็ถูกกระชากเอาข่าวออกไป แต่แค่นี้ก็คงจะเพียงพอให้คอคอขอวอจากภาคอีสานนั้นมีความสุข ได้เป็นอีล่าที่ทำให้คุณแม่หนูเพียรนั้นมีความภาคภูมิใจ ได้มาไกลถึงขนาดนี้ แล้วก็คงจะพยายามอวยพยายามลากญาติโกโหติกาเข้ามาในรั้วในวัง เรียกรับผลประโยชน์จากในสำนักพระราชวัง ในคราบของข้าราชบริพารในพระตำหนักราชฤทธิ์รุ่งโรจน์หรือว่ามารับใช้เจ้าจอมคอคอขอวอตัวนี้ โดยในสื่อช่องทางต่างๆก็มีการกระจายข่าวสารว่านี่น่าจะเป็นทหารราชองครักษ์ที่มีความร่ำรวยมากที่สุดในโลก เพราะข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าแต่ละอย่างที่เขาใช้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นแบรนด์เนม แบรนด์ high-end ทั้งสิ้น แล้วไม่ต้องสงสัยว่าจะมาจากภาษีของใคร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเงินเดือนหรือว่าเงินตอบแทนที่เขาได้นั้น มันก็จะหลั่งไหลเข้าไปสู่ทางบ้านหรือว่าตระกูลของเขาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับโคพระราชทานได้รับการปรับปรุงสร้างบ้านใหม่ พสกนิกรรากหญ้าอย่างเราก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆ ดังนั้นผู้ชายคนนี้เป็นผู้ที่มาก่อนการน่าจะได้รับการยกย่องด้วยนะ ในฐานะของคนคนแรกที่ได้รับตำแหน่งในการสอยพระราชทาน แล้วคอคอตัวนี้ก็คงจะไม่ใช่คนแรก เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีตัวใหม่ๆออกมาอีก ส่วนเจ้าคุณพระก็อยู่ในสถานะของการขึ้นหิ้ง คนที่เป็นแฟนคลับของเจ้าคุณพระรู้สึกอย่างไร เราอ่านเกมว่าณตอนนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นในเมื่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ต้องไปต่อด้วยการอวยเจ้าคุณพระว่าได้รับตำแหน่งหน้าที่อันเป็นการไว้วางใจสูงสุดให้ดูแลเจ้าชายน้อยเจ้าฟ้าชายทีปังกรนั่นเอง แต่จริงๆแล้วก็ยังอยู่ในบารมีเหมือนเดิม แต่ถ้ามองให้ลึกก็คงจะเห็นว่าณตอนนี้ในความเป็นคนโปรดก็น่าจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามีคนใหม่นั่นเอง ดังนั้นในครั้งนี้ที่มีการหลุดการใช้คำว่าเจ้าจอมพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงออนอนงค์น่าจะเป็นการเปิดตัวอย่างชัดเจน แล้วภาพที่ออกมาเราก็ได้บอกไปแล้วว่าในการถ่ายภาพแต่ละครั้งมันก็น่าจะมีการควบคุม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นไปเข้าเฝ้าในเวลาอาจเป็นการส่วนตัว ในสถานที่ส่วนตัว การที่ออนอนงค์นั้นแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนั้น เป็นสไตล์ลำลองอย่างยิ่ง คนที่เข้าไปได้ถึงณเวลานั้น ก็น่าจะได้รับการอนุญาตให้นำรูปมาเปิดเผย หรือจะบอกว่าเป็นความพละการของออนอนงค์ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าในความพยายามของเขานั้นที่เขาจะให้ลิ่วล้อหรือว่าคนที่รับใช้คนที่อยู่สายเขาพยายามที่จะปล่อยภาพออกมา เพื่อที่จะให้ประชาชนคนในประเทศนั้นรู้ว่าสถานะของเขาคืออะไร แล้วแถมไม่ผิดด้วยนะ ไม่ผิดต่อพระราชินีเพราะอะไร เพราะคนสำคัญก็คือคนกลางนั่นเอง ถ้าเขายังเป็นคนโปรด เขาจะทำอะไรก็คงไม่ผิด โดยเฉพาะในเรื่องของคดีคุณหญิงกำมะลอ หรือว่าการเรียกรับสวยตำรวจ ทำไมการตรวจสอบนั้นมันถึงได้อันตรธานหายไป แต่กลับกลายเป็นว่าหลังจากที่มีคดีนั้นขึ้นมา มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหู แต่กลับกลายเป็นว่าตำแหน่งเจ้าจอมมาจากไหน หรือว่าการเชิดชูในงานกีฬาในการไปมอบเหรียญอะไรต่างๆ ทำไมยังออกมา ก็แสดงว่าเขาอยู่ในสถานะคนโปรด ที่ใครก็ไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้ แม้กระทั่งนายตำรวจใหญ่ๆยังต้องมานั่งคุกเข่าอย่างจักรทิพย์ อย่างโค้ชชาวต่างประเทศ หรือว่าใครก็แล้วแต่เพื่อนๆคงจะเห็นแล้ว อันนี้เราคงไม่ต้องพูดซ้ำ แต่สิ่งที่น่าสำคัญก็คือ ผู้บ่าวคนนั้นจะได้รับการยกย่องสอยพระราชทานหรือเปล่า เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อคอคอขอวอตัวนี้ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ และความศรัทธาความรักที่มีต่อสถาบัน ในช่วงปัจจุบันนี้กับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ยังคงมีข่าวคราวของเจ้าคุณพระออกมา ความรักและความศรัทธาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเพื่อนๆนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า